สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ หุ้นนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับ รอบเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ช่วงเช้านะครับ ผมคิดให้หลักสิบและหลักหน่วยอย่างละสูตรนะครับ คิดเยอะไม่ไหวครับ มันมี หวยไทยมีสารพัดทั้งหวยทั้งหุ้นหลายอย่างครับ ก็ พยายามคิดให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือหลักสิบ หลักสิบผมใช้ วิธีคิดใช้หลักหน่วยครับ ทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยหน่วยบนหน่วยล่าง เอามาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นสูตรตามนี้ อย่างสี่บวกเก้าได้สิบสามเนี่ยครับ ใส่เลขสาม แปดบวกสองได้สิบ ใส่เลขศูนย์เห็นไหมครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ก็คือบวกกันชุดแรกจะได้แนวตรงกลางนี้นะครับ ทำไมมันไปซ้ายไปขวา เพราะว่า สี่บวกเก้าได้สิบสาม แต่ ใส่เลขสอง เพราะว่าลดลงไปหนึ่งแต้ม เพราะว่าอันนี้คือหลักสิบใช่ไหมครับ หลักสิบที่เกิดจากงวดนี้ ได้สาม แต่แต่ หุ้นออกสองนะเห็นไหมครับ สามตัวนี้ก็ต้องลดลงไปหนึ่งแต้ม ดังนั้นเวลาคิดออกมาเนี่ยครับ งวดปัจจุบันที่เราจะเอาไปดูก็คืองวดในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ สามบวกสี่ได้เจ็ดก็ต้องลดลงไปหนึ่งแต้มตามงวดนี้นะครับ สาม สอง เจ็ด หกเนี่ยนะฮะ จริงๆงวดอื่นก็ก็เขียนด้วยก็ได้แต่มันเขียนไปมันก็เยอะเกินตาลายครับ ไม่เขียนดีกว่า ไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มัน มันเป็นยังไงดูมาดูกันนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สี่บวกเก้าได้สามนะครับ เริ่มทำที่บรรทัดนี้ฮะ หนึ่งแล้วออกจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งใช่ไหมครับนี่นะฮะงวดถัดขึ้นไปมันออกเจ็ดครับ เราก็ใส่เลขเจ็ดไป แล้วก็ดูว่าระยะห่างระหว่างหนึ่งกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่ ก็เอาเจ็ดลบหนึ่งได้หกนะครับ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด แสดงว่าตัวที่อยู่ตรงกลางไปตัวฝั่งขวามือ จะต้องต่างกันหกแต้ม เอาตัวที่อยู่ตรงกลางบวกหกนั่นเองนะครับ อันนี้ตรงกลางได้เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสาม สิบสามก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สามตัดเลขหนึ่งตัวหน้าทิ้ง เอาเลขสามตัวสุดท้ายมาใส่เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้หก เจ็ด สามคือหลักสิบ อันนี้ห้าก็ต้องบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ สามบวกหกได้เก้านี่นะฮะ มันคือสูตรเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าดูทิศทางเลขมันวิ่งก็จะวิ่งขึ้นไปตรงๆเห็นไหมครับ แล้วก็ ไม่ไปข้างบนละไม่ตรงละ ดังนั้นเลขสามก็จะ แม่นน้อยกว่าเลขอื่นที่มันพุ่งไปนะครับ เจ็ดไปทางซ้าย บนก็คือศูนย์กับสอง เลขที่ควรจะออกก็ควรจะออกเลขหกนะครับ ที่อยู่บนหัวเลขสองอาจจะวกกลับมาเป็นเลขเจ็ด ถ้าสูตรผมไม่แม่นก็อาจจะวกกลับมาเป็นเลขสามได้นะครับ สมมติว่าสูตรนี้มันเข้าแม่นก็จะออกหกกับเจ็ดนะครับ เลขหกเลขเจ็ดอ่าเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขประจำวันของวันพฤหัสบดีนะครับก็คือวันนี้นะครับก็เน้นเลขเจ็ดไปนะครับ ผมจะใช้เลขประจำวันมาจับ ทุกทุกสูตรนะครับ เพราะมันมีโอกาสมากกว่าหลักสิบผมก็จะได้เน้นเลขเจ็ดนะครับ กับเลขหก ต่อมาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่เอาสามตัวบนบวกกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับหก สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สองแล้วก็บวกด้วยสี่ทุกบรรทัด ทุกงวดนะครับก็จะได้เลขทางฝั่งขวามือ อันนี้บวกกันแล้วได้ เจ็ดบวกสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าก็คือหนึ่ง ห้าตัดเลขหนึ่งตัวหน้าทิ้งเอาเลขห้า ตัวสุดท้ายมาใส่นะครับ ก็จะได้เป็นเลขห้าตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าตัวแรกที่เราบวกกันได้ก็จะได้เลขหลักนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ ไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันคือสูตรเดียวกัน ดูเลขวิ่งนะครับ มันวิ่งขึ้นไปตรงๆไปทางขวาขึ้นไปตรงๆไปทางขวาวกกลับมาทางซ้าย ดังนั้นโอกาสที่ ตัวที่จะเข้าก็คือ สามตัวของมันนะครับที่อยู่ข้างบนนะฮะ นี่นะครับขึ้นไปตรงๆไปพุ่งไปทางซ้ายพุ่งไปทางขวา ก็มีโอกาสเข้าสอง สาม ห้านะครับ เลขแปดก็เป็นตัวสำรองไปนะครับสอง สาม ห้าผมก็เอามาเป็นเลขเด่นนะครับ อ่าผมให้เลขสี่ไปด้วยเพราะว่ามันไม่มีในสูตรนะครับแต่ว่ามัน มันอยู่ระหว่างสามกับห้านี่นะครับ หวยมันชอบออกช่องว่างครับเมื่อวานก็ออกช่องว่างไปนะครับ ฮานอยออกให้หกศูนย์กับหกสองออกหกหนึ่งนะครับก็นี่คือนี่คือหวยนี่คือหุ้นนะครับ สรุปนิเคอิรอบเช้าครับผมจับให้ตามนี้นะครับ ใครชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็สมาชิกที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ